เชิญท่านเกียรติคุณต้นยางครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ เกียรติคุณต้นยางครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขต 7 อำเภอไทรน้อยอำเภอบางบัวทองพรรคก้าวไกล ดีใจนะครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเพื่อนมาเจอกันปีละหนคนกันเอง เราเจอกันล่าสุดก็เมื่อ 16 สิงหาปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะขวบปีแล้วที่เรามาเจอกันอีกนะครับ ผมก็ขออนุญาตอภิปรายในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรถ้าปีที่แล้ว digital footprint กลับไป ก็จำได้ว่าผมมีอยู่3ประเด็นที่ฝากท่านไว้คือ 1 เรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นปีที่แล้วท่านบอกว่าธนาคารมากกว่าสินค้าทั่วไป แต่ปีนี้สินค้าทั่วไปมากกว่าธนาคารแล้วอย่างที่ผมเคยอภิปรายไว้ 2 ก็คือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น ปริมาณที่เกิดขึ้น ยุติเรื่องได้มากน้อยขนาดไหน ดีใจครับ3 ขวบปีนี้เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ผมดีใจ แทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี แต่มีอีกนิดนึงที่ยังแอบเสียใจเล็กๆก็คือ รายงานที่ท่านเขียนมาทั้งหมดเนี่ยดีหมดเลย กระทั่งหน้าแรกเนี่ย เห็นชื่อองค์กรคงยาวเกินไปมั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคท่านบอกเรียกสั้นๆก็ได้สภาผู้บริโภค อ่ะงั้นผมก็ได้ผมก็เรียกสภาผู้บริโภคก็ได้นะครับ เรื่องที่เป็นผลงานที่ท่านภูมิใจ เสนอมา3เรื่อง ดีครับ เพราะอะไรที่เราไปตามตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆจะเห็นเลย สินเชื่อเงินด่วนสินเชื่อนู่นนี่นั่นแต่เราไม่รู้เลยนะครับว่าเราถูกเอาเปรียบ ท่านคือตัวแทนของประชาชน ประชาชนที่เขาหมดหนทางที่จะไปพึ่งหมวกกันน็อก ก็จะกลัวว่าจะถูกทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรม จะไปกู้นอกระบบ ก็กลัวว่าจะถูกทวงหนี้ไม่เป็นธรรม อุตส่าห์เข้าไปในระบบ ก็ยังเป็นไม่เป็นธรรมอีกแต่ท่านมองเห็นไปช่วยพี่น้องประชาชนคนตาดำๆที่เขาไม่สามารถเข้าไปหาธนาคารได้เอง ก็ต้องไปหาสินเชื่อรายย่อยอย่างเงี้ย อันเนี้ย ผมขอขอบคุณมากๆที่ช่วยพี่น้องประชาชนคนตาดำๆโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีของผม ปีที่แล้วมีประชากรอยู่ 1,200,000 กว่าคน ปีนี้ 2567 ประชากรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็น 1,300,000 กว่าคน ไม่รวมประชากรที่จรนะครับอีก 700,000 กว่าคน เบ็ดเสร็จแล้ววันวันหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตในจังหวัดนนทบุรีกว่า 2 ล้านคนนะครับ แต่ทำไมนนทบุรีของผมไม่ปรากฏในแผนที่ของท่านเลย ทำไมนนทบุรีของผม ประชากรทั้ง2 ล้านคน ไม่มีแผนที่ของท่านเลย อยู่ที่หน้า 39 มีหมดทุกจังหวัด ทุกเขตทุกภาค แต่ทำไมนนทบุรีของผมไม่มี ไม่ใช่ว่าผมดูไม่ละเอียด พับแล้วพับอีกพับอีกพับแล้วหน้าไหนบ้างล่ะที่ไม่อ่าน ไม่ต้องบอกว่าหน้าสุดท้ายเลขอะไร ผมรับประกันว่าผมอ่านทุกหน้าดูก็ได้ผมพับมาละเอียดทุกหน้า มาเจอหน้าสุดท้าย เหมือนรุ่นพี่ผมบอกว่าให้ดูหน้าสุดท้ายแล้วบอกเลยจะรู้ว่าเราอ่านทุกหน้าไม่จำเป็นครับ ไม่เชื่อหันมาดูอีกต่างหาก มีครับนนทบุรีของผมมีครับมีอยู่หน้าสุดท้าย นะฮะอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนา ผมเข้าใจความมุ่งมั่นของท่านนะครับที่จะเพิ่มปริมาณองค์กรของท่านให้ครอบคลุม77จังหวัดทั่วประเทศ ปีที่แล้วมีแค่14หน่วย รายงานเล่มนี้ปี66บอกมี15เมื่อกี้ท่านขึ้นจอบอก18โอ้โหดีใจ ตัวเลขก้าวกระโดดมากเลย แล้วท่านบอกอีกว่าจะเพิ่มให้ครบ77จังหวัด ตัวเลขปริมาณหรือคุณภาพครับที่สำคัญกว่า ท่านจะเร่งผลิตองค์กร ให้ครบ400กว่าองค์กรก็ได้ ครอบคลุม77จังหวัดก็ได้ ปริมาณน่ะมันสร้างกันได้ครับ แต่ขอคุณภาพได้ไหม พี่น้องคน ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทองถนนบ้านกล้วยไทรน้อยกว่าจะออกมาหาที่ร้องเรียนได้ รอรถสองแถวครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เจอ สองแถวคันใหญ่1ชั่วโมงมา1คัน สองแถวคันเล็กครึ่งชั่วโมงมา1คัน จากบ้านกล้วยไทรน้อยกว่าจะมาตลาดบางบัวทองใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมง ฝากท่านด้วยนะครับเห็นเมื่อกี้ท่านบอกไว้แล้ว500เมตรออกมาเจอป้ายรถเมล์15นาทีต้องได้ขึ้นรถโดยสาร สิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ท่านบอกว่า รถไฟฟ้า นนทบุรีของผมก็มีทั้งสองสีนะครับ สีม่วงเจ้าเดิมสีชมพูเจ้าใหม่ ฝากค่าโดยสารด้วยนะครับ ดูให้นนทบุรีด้วยนะครับคนนนทบุรีไม่ใช่คนรวยทุกคนนะครับทุกคนยังต้องอาศัยรถไฟฟ้าอยู่นะครับ สิ่งที่น่าฝากไว้กับท่านด้วยความรักจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในรายงานปี67ปีหน้า เล่มดี แต่ขอคุณภาพให้พี่น้องประชาชนคนนนทบุรีของผม สามารถรู้ได้ว่าเวลาเขามีปัญหาเรื่องบริโภค เรื่องที่เขาซื้อของไม่ตรงปก เรื่องที่เขาเสียหายจากการที่เป็นผู้บริโภค เป็นคนที่ใช้สินค้าเขาจะได้รู้ว่าออกจากบ้านเนี่ยเขาจะไปหาใคร ไปหาท่านในที่ไหน จะไปจตุจักรลาดพร้าวจะไปอยุธยาจะไปนครปฐม คนนนทบุรีจะต้องไปไหน มีอยู่บางรักพัฒนาบอกหน่อยได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน เขาจะได้ไปกันถูกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกมีแล้วแต่ไม่รู้จะไปหาที่ร้องทุกข์ตรงไหนฝากอีกเรื่องเดียวนะครับถ้าท่านมีได้ครบผมบอกว่าปีหน้าผมไม่ลุกขึ้นพูดแล้ว ผมจะขอพูดเป็นปีสุดท้ายถ้าท่านทำได้ให้นนทบุรีของผมมีที่รับร้องทุกข์เหมือนจังหวัดอื่นๆเขาสมุทรปราการนครปฐมอยุธยาในใกล้ๆเนี่ยมีศูนย์ด้วยนะครับมีอยู่ในแผนที่ของท่านเลยนะฮะผมเปิดเห็นแล้วน้ำตาแทบร่วงนนทบุรีไม่มีในแผนที่นะครับเป็นไปได้ปีหน้าใส่นนทบุรีให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ